อ่าคุณผู้ชมครับปกติฟังเฉพาะเรื่องราวของคนหื่นมนุษย์หื่น
อืม
วันนี้พาไปดูสัตว์หื่นบ้าง
มีเหรอ
มีไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้ได้ไงว่ามันอารมณ์มันหื่นนะ
มันติดสัตว์เปล่า
นั่นเลยฮะเป็นหมูป่าคุณผู้ชมฮะหมูป่าคือเห็นสาวสาวในที่นี้ไม่ใช่คนนะคือเป็นหมูป่าตัวเมียอยู่ในบ้านก็อยากจะเข้าไปหาเขาแต่เข้าไปไม่ได้มันมีของกั้นอยู่ก็คือมอเตอร์ไซค์ก็เลยเกลี้ยกล่อมฮะพยายามจะทำลายมอเตอร์ไซค์อ่ะนะพังข้าวของต่างๆนานา
โอ้โห อืม อืม
สุดท้ายเนี่ยฮะสาวไม่ออกมาก็ไปคอยอยู่ใต้ต้นมะม่วงนี่ฮะ
แม็กเราเรามาถึงจุดที่เราต้องรายงานเรื่องหมูป่าหื่นแล้วเหรอ
ครับคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่เขาไปทำข่าวมาเขารู้ได้ไงว่าคือนี่อารมณ์ของความหื่นของหมูป่าอะไรพวกนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนั้นนั่นนั่นนั่น รถล้มเลยอะเกลี้ยวกล่อมทีเดียว
คือ คือตอนแรกก็ไม่รู้นะว่ามันมันหื่นนะหรือมันต้องการจะไปหาสาวแต่เห็นเอ๊ะมันทำลายมันฟิดนี่มันฟิดนะก็เรียกว่าไงอ่ะมันทอไม่ใช่ทอภาษาใต้เรียกทอ
อืม เอาเอาเอา
มันพยายามที่จะ
ชน
ทำลายมอเตอร์ไซค์คันนี้
อ่า
นะทั้งเขาเรียกดุนเหรอดุนเหรอเวลาเขาใช้จมูกทอกับดินอ่ะ
เออ คือคุณถามเนี่ยดิฉันเป็นคนเหนือด้วยดิ ดิฉันก็ไม่รู้ใต้ด้วย
เออเขาเรียกยังไงเนาะกริยาการมันอ่ะ
คือผลักปะทะดันเออ
เออดันพยายามดันนะพยายามใช้จมูกอะไรเหยียบย่ำมอเตอร์ไซค์จนพังอ่ะนะฮะ
อืม
ชาวบ้านคนที่เห็นก็ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงอ่ะหรือมันต้องการอะไรทำไมมันต้องไปทำอ่ะไปพังมอเตอร์ไซค์คันนี้นะฮะ
อืม
นี่เกิดขึ้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีหน้าบ้านหลังหนึ่งฮะเป็นบ้านของสาวไทยซึ่งมีสามีเป็นฝรั่งนี่ฮะหลังใหญ่โตนะครับ
โอ้
ซึ่งหมูป่าตัวนี้เป็นหมูป่าของวัดชากค้อนะฮะปรากฏต่อมารู้สาเหตุแล้วฮะว่าในบ้านน่ะจริงๆคือมีหมูป่าตัวเมียนี่ไงสาวสวยของเรานี่ไงผิวพรรณ
อ๋อ คือบ้านหลังนี้เนี่ยที่เป็นเมียฝรั่งเนี่ยเขาเลี้ยงหมูไว้
ดำลายขาว เออแปลกไม่รู้ทำไมเขาเลี้ยงหมูในบ้านนะ
ก็ก็เป็นสัตว์เลี้ยงเก๋ๆอ่ะ
ครับเออมันก็เป็นสาวสวยนะอีกตัวนึงอยู่ในบ้านมันมีแค่รั้วกั้นแล้วตัวเนี้ยไอตัวผู้เนี่ยจากวัดชากค้อเดินผ่านมาพอดีแล้วคงจะปิ๊งอ่ะนะมีมีความกระสันหมายปอง
อืม
นะบ้านเลขที่หนึ่งสองเก้าทับหนึ่งคุณผู้ชมครับเผื่อมันต้องการจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งก็เข้าไปไม่ได้ก็ตัดสินใจไปพังมอเตอร์ไซค์เพราะมันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขวางทางรักของมันอยู่อะไรพวกนี้
อื ม
สุดท้ายเข้าไปไม่ได้ก็ไปยืนคอยใต้ต้นมะม่วง
เหมือนคุณรู้ใจหมูป่าไงไม่รู้ <chuckles> เหมือนคุณรู้ใจหมูป่ามากเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เสร็จฮะ ก็ผมก็เล่าตามที่เขาเขียนมาคนเขียนก็ว่าโอ้โหรู้นิสัยหมูเป็นอย่างดีนะฮะ
เออเออ ดูสิ
คือผ่านมาแล้วคงจะได้กลิ่นสาวอะไรพวกนี้ฮะกลิ่นสาบสาบหมูอ่ะเนาะ
อื ม <chuckles> สาบหมูนี่เหมือนหมูปิ้ง <chuckles> อ๋อ
นี่ก็สาบเสือสาบสาบสาวสาบเสือนี่สาบหมูอะไรพวกนี้เออนี่ซึมอยู่ใต้ต้นมะม่วงเพราะว่านี่ตรงข้ามทำอะไรไม่ได้ก็ได้ยืนเฝ้าอย่างเดียวคนเขารักจริงอ่ะคุณ
เออเออเออ นี่ อืม ถ้าเป็นคนก็คงสไลด์หนอนแล้ว
อืม
<laughs>
<laughs> โอ้ยอันนี้เล่ามากเกินไปนะมันก็จะ
โอ้โห อย่างนั้น
นะ
นะคะ ก็เห็นใจมันนะ ถ้าเป็นคนก็อาจจะต้องบอกว่าเอาธรรมะเข้าข่ม
ครับ เหรอ
ถ้ามีอารมณ์ทางเพศหรืออะไรอย่างนี้
ไม่แต่ถ้าเป็นตามที่เขาสอบโอเน็ตเขาบอกให้ไปวิ่งออกกำลังกายจะได้มาหายหมดอารมณ์
<chuckles> เออว่ะ ว่าเรื่องของหมูกันไปนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมัน มันก็ติดสัตว์เป็นธรรมดา